ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมี อะไรวะ ที่เป่าผมอันนี้ผมครีมรองพื้น ที่มัน
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับ Burhan Jul เดือนงานซายองงาน Burhan คือน่าจะเป็นคอนเทนต์แรกในครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูด้วย แล้วผมก็จะทำให้ตัวเองด้วย นี่ผมจะมาแต่งหน้าสไตล์ของตัวเองให้ทุกคนได้ดู ปกติถ้าผมจะไปไหนเนี่ยถ้าผมไม่ไปไหนผมก็จะไม่แต่งหน้า แต่ถ้าผมจะไปเที่ยวจะไป ถ่ายคลิป ไม่ใช่ถ่ายคลิปจะไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย ผมก็มักจะแต่งหน้า ก็วันนี้ผมก็จะแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูนะ หน้าแบบผมเนี่ย ผิวเข้มแบบผมเนี่ย จะแต่งยังไงให้ดูดี ก็ ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมี อะไรวะอะไรว่าที่เป่าผมแล้วก็ที่ อันนี้ผม แล้วก็ครีมกันแดดแล้วก็ครีมรองพื้น มีอะไรเออมีแค่นี้เอง โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเพราะผมไม่ใช่ผู้หญิง เออ เราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะ คนกดไลค์เยอะ ผมจะแต่งหน้าเหมือนผู้หญิง และก็ทำคอนเทนต์ต่อไปคือแต่งหน้าเหมือนเกาหลีอะไรแบบนี้ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าอยากจะให้ผมแต่งหน้าเหมือนแบบไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้ เออ นี่หน้าสดหน้าคือผิวผมเนี่ยจะเป็นผิวดำผิว แบบไม่ใช่ดำเกินไปอะไรแบบเนี้ย ก็มีรอยแผลอะไรแบบนี้ก็มีแหละ ก็จะทารองพื้น อันนี้ ผมใช้เกือบสองสามเดือนแล้วยังไม่หมดเลย พอหลังๆเนี่ยตั้งแต่ผมหยิบเกณฑ์ทหาร ผมก็ไม่ได้ใช้อะไร ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย คือว่าผมรู้ว่าถ้าผมไปทหารยังไงผมก็ต้องดำอยู่ดี เออว่าให้เสร็จ ว่าให้เสร็จแบบฝึกอะไรแบบนี้ ผมก็จะกลับมาดูแลตัวเองใหม่ แต่ช่วงนี้คือ อะไรที่ใส่ก็อะไรที่ กันได้ก็ใส่ใส่อ่าอันนี้ก็เกือบสามเดือนเหมือนกันที่เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งซื้อประมาณสองเดือน อันนี้จริงๆแล้วตั้งแต่ผมเรียนอยู่ม หก คือยังไม่หมดเลยนะ ถ้าผมอาบน้ำเสร็จเนี่ย ผมจะเป่าอันนี้เลย แต่ตอนนี้มันก็แห้งไปแล้ว ให้มันแห้งอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมันมี ครีมเนี่ยมันต้องใช้สองครีมมันมันมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ผมไม่รู้ผมผมใช้เบอร์หนึ่งจริงๆแล้วมันต้องมีเบอร์สองด้วยเพราะ เบอร์หนึ่งเนี่ยมันเหมาะสำหรับเบอร์หนึ่งมันเหมาะสำหรับคนผิวขาวและผิวเหลืองเออก็ผมเนี่ยผิวเหลืองพอ เอ้ยไม่รู้ <laughs> เหมาะสำหรับคนผิวสองสี ไม่รู้เหมือนกัน หน้าผมน่าจะใช้เบอร์สองแหละแต่ผมใช้ได้ไปซื้อเบอร์หนึ่งผมก็เลยใช้เบอร์หนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราอันนี้นะถ้าใครจะลองไปหาซื้อก็แล้วแต่เลย แต่ผมก็ไม่แนะนำหรอก <laughs> ผมก็แนะนำสำหรับผมเอง เดี๋ยวเราจะใส่ใส่เยอะไม่ได้นิดเดียวพอ เออพอละผมใช้แค่นี้เองก็จะทา ทั่ว นี่ ผมจะทาแบบนี้ก่อน รอยแผลผมก็จะทาตรงนี้เหมือนกัน เออ หมดเลย เละแน่มากเลย โคตรบัด มันไปเดินที่คอเก็บ จริงๆแล้วมันต้องมีที่ไอ้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย แล้วผมก็จะทาแบบนี้ทาไปเรื่อยๆ โหขาวจั๊วๆเลย ทำไมมันเปลี่ยนไปเลยวะ เสียดายแสงไม่ค่อยมี ถ้าผมอะถ้ามันขาวเกินไปผมก็จะเอาผ้าแล้วก็มาเช็ดๆใหม่ เฮ้ย เดียว เหมือนเดิมเอ้ยไปเดินผม เออโอเคก็ อ่า อืม อืม เออ ก็แค่นี้สีก็มันมันก็เหมือนเดิมอะแต่มันจะทำให้เราเนียนนิดนึงแบบเออจะที่มีรอยแผลก็หายนิดนึง แต่สีก็จะเป็นสีเดิมเนี่ยไม่ได้ขาวอะไรที่ สุดท้าย ผมก็จะใส่อันนี้ ปกติ เนี่ยปากของผมอ่ะมันจะแดงอยู่แล้วใช่ไหมผมก็ทาไปสักนิดนึงให้มันดู โอ้แบบดูสดชื่นเนี่ยไม่ใช่ไปเที่ยวไหน ปากแห้งไง <laughs> เลยเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> สุดท้ายผมก็จะยึดผม หาซื้อได้ที่ไหน ผมไม่รู้ อันนี้เป็นของพี่สาว ผมก็ใช้ยืมของเขาอะ เออผมชอบผมแบบไหนอ่ะปกติบางครั้งผมก็ชอบตรง บางครั้งผมก็ชอบเปิดแบบนี้ ก็แล้วแต่อารมณ์ เออ ถ้าผมอยู่แถวแถวบ้านไปนี่ผมก็จะปิดแบบนี้ เออ ถ้าผมจะไปละหมาดผมก็ใส่หมวก บางครั้งก็ใส่หมวก เดี๋ยวผมจะ ยึด ผมแป๊บนึง ผมไม่ได้ใส่ยาอะไรที ก็ยึดตามที่มันมี เออ ประมาณนี้แหละ ไปเที่ยวได้ ก็อันนี้เป็นการสอนแต่งหน้าอย่างเดียวนะ ไม่ได้เสื้อไม่ได้กางเกงไม่ได้แต่งตัวอะไรที ก็ ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ เป็นไงอ่ะ โอ้โห แบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากแก ก็แค่ ทำให้เราหน้าเนียนนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูของนะ มีอะไรบ้าง แค่นี้ เออ ผมก็ไม่รู้จักว่าเรียกอะไรบ้าง
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks be to Allah. Praise be to the Lord of the sky. You're beautiful, you made the stars and I.